เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็น10 โล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมี12 โล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยๆก็ต้องมีอีก 7-8 โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้า200เย็น200เราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ